สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับช่องลูกอีสานคนบ้านเจียคือเก่าครับ มื้อนี้บ่มีหยังเฮ็ดครับผม พาเอาควายออกมาอันนี้ครับ ควายออกมาย่างครับ มาหาเล็มหญ้าช่วงใกล้สิค่ำครับ เวลาก็ประมาณ 16:47 นาฬิกาครับผม เอาออกมาช่วงแดดฮ้อนๆ บ่ได้ครับ ลิโตนซาดมัน มันฮ้อนแฮง ก็เอามาเล็มหญ้าตอนนี้แหละครับ เพราะว่าอยู่ในคอกหลายมื้อแล้วครับ เป็น 10 มื้อแล้ว ย้านมันเป็นง่อยก็เลยเอามาหาออกกำลังกายครับ มาเล็มหญ้าแหน่จักหน่อย ว่าสินอนน้ำก็หายากครับผม บ่ได้เตรียมคูถังมานำซ้ำ ว่าสิมาเอาน้ำขึ้นให้มันนอนครับ อยู่หม่องนี้ หม่องมันเคยนอนครับผม มื้อนี้ก็พุ้นละครับ กลับไปบ้านพุ้นละ สิไปหดน้ำให้ อยู่บ้านเฮาก็ฝนบ่ตกจักเทื่อครับ ตกก็ตกแบบค่อยๆ หนึ่งครับ บ่ได้ได้เนื้อได้น้ำหยังเลย พาบักเพชรครับผม กับแม่มันอีดำ ออกมาย่างเล็มหญ้าครับ ช่วงใกล้สิค่ำพี่น้อง นี่ครับ เว็นก็สิลับขอบฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิพากันกลับครับผม หญ้าก็ตามที่เห็นเลยครับ ตอนนี้เพิ่นสูบปลาครับ สูบสาจากหั้นครับ สูบออกมานี่ มันก็เลยเขียวๆ เนี่ยนิดนึงครับผม แต่ว่าถ้าเป็นหม่องอื่นก็พุ้นนะครับ แดงครับผม เพราะว่าฝนบ่ตกจักเทื่อ อยู่บ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละครับผม ถ้าฝนตกแหน่จักหน่อยก็คือสิดีอยู่ ควายก็พอได้เล็มนะครับนี่ แดดก็บ่ฮ้อน ก็เลยน่าจะถืกใจมันอยู่ดอก เพราะว่า <laughs> 10 มื้อออกคอกเทื่อนึง พุ้นครับ กินดีคัก บักลูกชายเพิ่นกะบ่ค่อยกินหรอกครับหมอนี่ มีแต่ย่างหอน หาหม่องนอน หาบวกเพิ่นว่าเพิ่นสินอนน้ำ เพิ่นบ่มีแฮงโต เพิ่นบ่สำบายโตเพิ่น ราคาควายช่วงนี้กะ เห็นพี่น้องในกลุ่มเพิ่นโพสต์ครับผม ลงหลาย ราคาควายก็ได้ลง ตอนนี้เป็นช่วงที่ราคาลงครับ บางคนซื้อมาตัวละล้าน เพิ่นก็มาขายออกตัวละ 300,000 เพิ่นว่า จักแนวใดบุ ก็ฟังหูไว้หูครับผม ก็บ่ฮู้ว่าราคามันลงแฮงส่ำใดครับตอนนี้ แต่ก็ถ้าพี่น้องท่านใดอยากเลี้ยงก็ ผมแนะนำเป็นเงินเย็นนะครับผม เพราะว่าถ้าเป็นเงินฮ้อนนี่ เฮาซื้อมา ซื้อแบบกระแสครับผม ซื้อมาช่วงราคามันขึ้น บัดนี้เฮาก็สิอยากขายเอากำไรเนาะครับ พอมาถืกช่วงมันลงพอดี โอ้ย ใจสลายเลยครับพี่น้อง ซื้อมาก็บ่แม่นน้อย แต่ถ้าซื้อมาแบบบ่คิดหยังมากมายอะครับผม เลี้ยงเอาลูกมัน แล้วก็เลี้ยงเอาแบบเฮ็ดพันธุ์ไปเรื่อยๆครับผม ให้มันโตใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีครับผม ผมก็แนะนำแบบนั้นแหละ แต่ว่ามันก็อาจจะใช้เวลาโดนเติบ แต่ถ้าเลี้ยงแบบซื้อมาขายไปจั่งซี้ ซื้อมาคราวหนึ่งแล้วก็มีเรื่องที่ต้องใช้เงิน แบบนี้ก็บ่แนะนำครับผม เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เฮายากลำบากแฮงกว่าเก่า ถึงนี่ครับ ถึงมันสิโตบ่ใหญ่ แต่เฮาก็เลี้ยงมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแม่มันก็ออกลูกอีกครับผม แต่ว่า <laughs> ก็อยู่ที่แม่คือกันครับผมว่ามันสิเซิงติดง่ายบ่ นี่ครับ มันอ้วนเลยตัวนี้ อีดำครับผม ชื่อมันชื่อว่าทองดีบ่ แต่มันอยู่นี่ก็เอิ้นอีดำครับผม เอิ้นง่ายๆนี่แหละ กินหญ้าดีเด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็นหญ้าฟางสาครับ บรรยากาศดีแฮงครับ อยู่ ณ ขณะนี้นะครับ เห็นในข่าวว่าประมาณวันที่ 5 พฤษภาคม 5 พฤษภาคมครับผม มันจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว โอ้ โทรศัพท์ผมเริ่มฮ้อนแล้วครับ ก็บ่มีหยังหลายครับผม แค่นี้แหละครับผมครับ สวัสดีครับ